ลูกเวนนี่ ตัวนี้ อ้ายมีเพื่อนเล่นตัวใหม่ เพื่อนเล่นตัวใหม่ เฮ้อ มีเพื่อนเล่นเหรอมีเพื่อนเล่นตัวใหม่ มีเพื่อนเล่นตัวใหม่ มีเพื่อนเล่นตัวใหม่เฮ้ยตัวเบลเลอเลย ตัวใหญ่กว่าภาวินอีก ใช่ไหม ใหญ่กว่าภาวินอีกใช่ไหมลูก ดูดิ ดูดิ เปรนเปรน เปรนเปรน เปรนเปรนเฮ้ยโดนงวงโดนงวงฟาดโดนงวงฟาดแล้ว ภาวิน Baby shark ติ๊กติ๊กติ๊ก Baby shark ติ๊กติ๊กติ๊ก Baby shark ติ๊กติ๊กติ๊ก จึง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 ไอ้ยะ โดนละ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  วิน ฮาวิน วินวินจ๋า วินจ๋า วินจ๋า Baby shark ติดติดติด Baby shark แหมได้ยินเพลงไม่ได้เลยนะคะคนนี้ คนนี้ วันนี้เรา ออกจากบ้านตอน 9:30 นเพื่อไปอิเกียตอน 10 โมง ไปแบบตอนร้านเปิดเลย เพราะว่า ต้องไปซื้อ โถอึให้ลูกน้อย ลูกน้อยต้องฝึกอึแล้ว ฝึกอึแล้วอ่ะลูก ลูกน้อยฝึกอึ จำเป็นต้องไปรีบไปตั้งแต่ 10 โมงไม่มีคนเลย รีบเดินซื้อ โถอึ โถอึไม่เท่าไหร่หรอกแต่ช้างเนี่ยสิแพงกว่าโถอึอีก เลยได้ช้างมาด้วยเลย เลยได้ช้างมาด้วยเลยอ่ะแพงกว่าโถอึอีกเนี่ยช้างเนี่ย ว่าไงสุดหล่อ เมื่อเช้ามีแดดดีด้วย แต่ตอนนี้มืดครึ้มนะอุ๊ยไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสค่ะ ตอนอยู่ร้านอ่ะอยู่อิเกียเนี่ยชอบช้าง พอกลับบ้านมาแล้วก็หายเห่อแล้วเหรอลูก หืม จ๋าจ้ะ ตัวใหญ่กว่าภาวินอีกอะเนาะใช่ไหม ใช่ไหมตัวใหญ่กว่าภาวินอีก ต่อไปนี้ภาวินจะฝึกอึนะครับ เห็นด้วยไหม เมื่อกี้แม่จับลูกนั่งแล้วแต่วันนี้ไม่อึ วันนี้ธาตุแข็งเล็กน้อย <coughs> หวังว่าตัวนี้ จะไม่เป็นหมอนเน่านะเพราะว่ามันใหญ่เกินที่แม่จะแบกไปไหนมาไหนได้เอา พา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 วินพาพาวินพาพาวินพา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 วินพาพาวินพาวินไหนพาวิน Räck upp händerna Duktig High five High five ไหนอะ High five High five Tack så mycket อย่าเดี๋ยวตก พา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 วินพาพาวินพาพาวินพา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 วินพาพาวินพาวิน เสื้อหล่อจังเลย เมื่อเช้านะกว่าจะยัดลง เสื้อตัวนี้เป็นไซส์74ซึ่งภาวินก็สูง74ซึ่งมันน่าจะพอดีกับเสื้อแต่ทำไมตอนใส่แล้วมันดูแน่นจังเนี่ยพอดีเลยฟิตเป๊ะเลย เนี่ย เดี๋ยวก็ใส่ไม่ได้ละ มีตั้งหลายตัวในที่ยังไม่ได้ใส่เลย เพราะว่า มันเป็นช่วงไซส์ที่ตอนอยู่เมืองไทย แล้วอยู่เมืองไทยมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันร้อนอะมันใส่แบบนี้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอาไป ก็เลยต้องมาใส่ที่นี่ รีบๆใส่ซะก่อนจะใส่ไม่ได้ วันนี้หล่อแม่ชอบเสื้อสวย วันนี้นะครับ รายงานคุณหนูภาวินนั้นนอนกลางวันตั้ง3 ชั่วโมงเนี่ย นอนนานมากเลยอะ นอนหลับตั้งแต่บนรถอะ แล้วก็ เอาออกมาจาก รถใช่ป่ะ แล้วก็ให้มานอนต่อก็หลับไม่ได้ตื่นเลย อุ้มมาให้หลับต่อ นอนคว่ำ3 ชั่วโมงโห นอนอิ่มเลยค่ะ ตื่นมาแบบหน้าแดงเลย ใช่ไหมคะลูก วันนี้มีความสามารถอะไรจะโชว์ มีความสามารถอะไรจะโชว์ เฮ้ย ดึงลงมา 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 ตัวเบามากช้างอะไม่หนักเลย เบานุ่มนิ่มน่ากอดน่านอนน่านอนหนุน น่านอนหนุน ได้นอนหนุนเนี่ยคงจะดีไม่น้อย ไอ้ช้างตีไอ้ช้างตีไอ้ช้างตีตีไอ้ช้างตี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 ไอ้ช้างตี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 นี่มีงวงด้วย มีงวงมีงา อะไรคะอะไรคะ อะไรคะลูกอะไรคะลูก อะไรคะลูก เดี๋ยวตก ขอดูหน้าใหญ่ๆเอ้ยมาอย่างงี้มันริมโซฟาเดี๋ยวตก อ่ะกอดกอดช้างหน่อยกอดช้างหน่อยกอดช้างหน่อยอ่ะกอดช้างน้อยกอดช้างน้อยอ่ะกอดช้างน้อยนี่ ชอบเล่นไม่ใช่เหรอป้ายสินค้าเนี่ยชอบเล่นไม่ใช่เหรอเรา กอดช้างหน่อย แค่นั้นอะแค่นั้นก็เล่นได้ อุตส่าห์ซื้อมาให้ นั่งเล่นป้ายสินค้าซะงั้นเราอะ มีความสุขอะ แค่ดึงก็มีความสุขแล้ว แค่ดึงก็มีความสุขแล้วอะลูก ดูตูดช้างอ่ะดมตูดช้างอ่ะดมตูด <laughs> ตกตกเดี๋ยวตก โอ้ยขนหรือขนเข้า ขนหรือข้าว เดี๋ยวตก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเหรอลูก <laughs> หนูก็เอาไปใกล้ๆสิลูก อันนี้ มันเป็นเหมือนแบบผ้ากันไฟ มันไม่ใช่กระดาษดังนั้นมันค่อนข้างเหนียว จะดึงจะทึงยังไงก็ได้ ดึง โอ้โห ไงเล่าไงเล่า โอ้หน้าตามุ่งมั่นหน้าตามุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นโอ้โห ตั้งใจสุดๆ เฮ้ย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  กันไว้กันไว้อย่าตก เดี๋ยวตกครับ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 อ้าย เอาขึ้นไปเอาช้างขึ้นไปช้างขึ้นไปด้วยช้างขึ้นไปด้วยเร็ว ช้างขึ้นไป นั่งแข็งแรงแล้วนะ ยืนปีนก็ได้ช่วงนี้ คิดว่าอาจจะเดินได้ในไม่ช้า ส่วนเรื่องคลานนั้นลืมไปเลยเพราะว่าไม่คลานค่ะ พาวินไม่ชอบคลาน พาวินชอบนั่งหน้าคว่ำนะลูกไม่เอาก้มลงเยอะ ริม เถิบเข้าไป เถิบเข้าไปเถิบเข้าไปแม่ จะดึงให้ขาดแล้ววันเนี้ย จะส่องหาอะไรล่ะ เหมือนตัวใหญ่ใช่ไหม จริงก็หนักแค่9 กิโลแค่นั้นแหละ ส่องกล้องเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาก็แลดูตัวใหญ่ แลดูตัวโต แลดูเป็นพี่ป.1 โถงี้แม่ซื้อถูกๆมาก็ได้เนี่ยเอาที่มีอันเนี้ยใหญ่ๆ ไม่ต้องซื้อแพงนะลูกจะเล่นอันเนี้ย มันเป็นป้ายบอกรายละเอียดสินค้าบอกชื่อ บอกรหัสมีบาร์โค้ด พร้อม เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ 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 โอ้โห พระเจ้าช่วยลูกฉัน ใครก็ได้ช่วยที มันเสี้ยนอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ ไอ้ มันขาดออกมาเป็นเศษมันเป็นผ้า น่ะ ไม่เอาเลยถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ตัดออกนะ อะไรอ่ะไม่เข้าใจความอยากเล่น ไม่เข้าใจเลยเด็กรุ่นนี้มันคืออะไรคะ งงค่ะ ใครมีลูกเล็กอธิบายที ทำไมชอบเล่นอะไรแบบนี้ฮะประหลาดเหลือเกิน อุตส่าห์ซื้อให้มีงวงมีงามีงวงมีงาไม่เล่นไม่กอดไม่เล่น เล่นป้ายราคาเล่นป้ายสินค้างงค่ะงงงงในงง งงในงงอันตรายกว่าโควิดก็พาวินนี่แหละ พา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 วินไหนเต้นก่อนพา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 วินพาพาวินพาพาวินพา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 วินพาพาวินพาวินอ่ะ baby shark ตึ๊ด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  baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด baby shark พาวิน shark ตึ๊ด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 พาวิน shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพาวิน shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพาวิน shark ดึงดึงดะดึงดึงดึงดะ ไปดีกว่าครับ บ๊ายบายไปละ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พาวินหวัดดีก่อนบ๊ายบายหวัดดีก่อนหวัดดีท่านผู้ชมก่อนหวัดดีครับหวัดดีท่านผู้ชมตบแปะ klappa händerna ไง klappa händerna ยังทำไม่เป็นครับตบแปะตบแปะ klappa händerna เร็ว ไหน หวัดดีก่อน วันนี้เป็นไรไหมอ่ะทูจ้าหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยครับหวัดดีครับหวัดดีครับพระบินเป็นเด็กดีนะครับว่าครับสาธุ bye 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 ตกค่ะตกค่ะตกค่ะอย่ามาทางนี้ค่ะ bye bye ครับผมหวัดดีครับ ส่งจุ๊บก่อน เออสอนส่งจุ๊บดีกว่า ส่งจุ๊บไหม ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บ ยี่ยา ไอ้ยะไอ้ยะไอ้หนุ่มหน้าเป็นไอ้หนุ่มหน้าเป็น ไอ้หนุ่มหน้าเป็นไปแล้วครับสวัสดีครับ